อันนี้ก็คือวัตถุดิบเนาะค่ะ วัตถุดิบที่หนูดีสิใช้เฮ็ดแต่ยำข้าวโพดเห็ดเข็มมื้อนี้ ฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกสามชิ้นแตงค่ะ แตง แล้วก็ตามมาด้วยบักนาวขิง แล้วก็เห็ดค่ะ ข้าวโพดหัวใจหลักพริกเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมค่ะ ตามไปด้วยพริกค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมหนูดีใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยวุ้นเส้นค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามายำค่ะ ยำหยังคะ ยำข้าวโพดเห็ดเขอ่าเห็ดเข็มค่ะ เห็ดเข็ม เดี๋ยวหนูดีสิจัดการล้างค่ะ อันนี้มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดแบบแซ่บๆอีกแล้วค่ะ แซ่บอย่าบอกไผเลยล่ะค่ะ เป็นอาหารง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ว่าดีต่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อบ่มันจะได้รสชาติบักนาวก็ดีต่อสุขภาพ แตงก็ดีต่อสุขภาพ ข้าวโพดก็ดีต่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะ คือเราผสมผสานกันค่ะ ให้มันได้รสชาติของเจ้าของ สุดท้ายเอ่อ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้วัตถุดิบที่หนูดีสิใส่ราคามื้อนี้ ยำข้าวโพดเห็ดเข็มค่ะ หนูดีตัดโคนแล้ว หนูดีก็ล้างน้ำค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาไปลวกค่ะ อันนี้หม้อหนูดีตั้งเนาะค่ะร้อนแล้ว หนูดีก็สิลวกค่ะ ลวก อันหม้อร้อนๆค่ะ ลวก เป็นนั้นว่าเรียบร้อยค่ะ ลวกแล้วหนูดีสิเอาไปแช่น้ำเย็นค่ะ แช่น้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นหนูดีก็สิเอาไปแช่น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นที่หนูดีเตรียมไว้เนาะค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิลวกวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ลวกวุ้นเส้นให้มันอ่อนค่ะ เส้นของหนูดีอ่อนแล้วค่ะ หนูออกเดียวค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิลวกฮอทดอกค่ะ ลวกไส้กรอกเนาะค่ะเนาะไส้กรอกที่หนูดี อ่าฮอทดอกที่หนูดีหั่นแล้วค่ะ ลวกค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิลวกข้าวโพดค่ะข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่เพิ่นต้มมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้มมาแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ห่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวดูดีสิค่ะพริก อัน อันนี้ก็แตงเนาะค่ะเนาะแตงหนูดีซอยละค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยต้นหอมเนาะค่ะต้นหอมตามด้วย อ่า กระเทียม ขิงค่ะ แตงหั่นแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้หนูดีลวกแล้วค่ะใส่ก็ฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกไก่เด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะเห็ดค่ะ เห็ด เห็ดเข็มค่ะ เรียบร้อย ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ด้วยวุ้นเส้นตามไปด้วยข้าวโพดค่ะหัวใจหลักหนูดีสิเฮ็ดค่ะมื้อนี้สิยำข้าวโพดใส่ฮอทดอกค่ะ ใส่เห็ดเข็มเนาะค่ะเนาะเครื่องนี้แกซอสหอยนางรมซอสซีอิ๊วขาวค่ะตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ บักนาวหนึ่งหน่วยค่ะ หนูดีสิจัดการ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำยำกันเลยค่ะ แซ่บแซ่บหนูดีผสมแล้วค่ะ ซอสหอยนางรมซอสซีอิ๊วขาวตามไปด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ เหยาะน้ำเปล่าหน่อยนึงค่ะ เพื่อว่าบ่ให้มันเข้มข้นเกินไป เดี๋ยวก็คนค่ะคนให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิใส่ หอมใส่พริกค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นหนูดีก็ ใส่เห็ดแข็ม ตามไปด้วย วุ้นเส้นค่ะ ตามไปด้วยฮอทดอกเนาะค่ะเนาะ ฮอทดอกค่ะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด แล้วคนให้มันแล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ เพื่อมันจะได้รสชาติค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวหนูดีสิใส่บักนาวค่ะหนูดีบ่ทันได้ใส่บักนาวเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยแตงค่ะ ตามมาด้วยน้ำบักนาวเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิคนให้มันเข้ากันอีกรอบค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นอันว่าพร้อมเสิร์ฟค่ะเรียบร้อย ใส่ หัวหอมน้ำค่ะใส่หอมหัวแดงด้วยค่ะเด้อ ใส่หอมหัวแดงน้ำค่ะ แซ่บค่ะ สุดยอดค่ะแซ่บค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินยำข้าวโพดเห็ดแข็ม ตามมาด้วยฮอทดอกค่ะ ตามไปด้วยฮอทดอกค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะบ๊ายบาย